กำลังเล็มใบมะขามอยู่ดีๆเลย ว่าจะซอยเท่าไหร่ทำไมกิ่งนี้มันยาวจัง ดูทุกคนดูทุกคนดูครับ อันนี้ กิ่งมะขามไหมเนี่ยเขียวๆซอยจะดีไหมตัดแต่ครึ่งหนึ่ง แม่หลบอย่างดีกลมกลืนเหลือเกิน ทำตัวกลมกลืน นะครับ เกือบไปแล้วเกือบขาดสองท่อนแล้วน้องเขียวน้องงูเขียว มะขามต้นนี้นะครับ มี ผู้ร้ายซ่อนอยู่เดี๋ยวไปดูอีกทีสิ อยู่ตรงไหนนี่ไงเห็นหัวแล้ว นี่มาดูหัว ไหนหัวอยู่ไหนนี่ไหม นั่นนั่นนั่น ทำตัวกลมกลืน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ห่างเอาไว้ก่อนแล้วกัน เขาไม่ได้มา ทำร้ายเราครับ มันสงสัยมันนอนเล่นบางทีเจอลอกคราบด้วยลอกคราบทิ้งไว้ เดี๋ยวยิ่งแดดร่มลมตก ไล่เลยมะขามชุดนี้หน่อย